เต็มห้อง
อ้ายมีแต่ดิน มันไต่ขึ้นเชือกแล้ว โอ้
รวมกันได้หลายอยู่ตัวนี้ จ้ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
สวัสดีครับพบกับผมบาเกตสติ๊กอีสานพอกระเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
หากันออกหาอยู่หากินอีกแล้วพากันมาขุดจีร่อจิโปม
ข่อยเพิ่น เมื่อคืนฝนตกแยะๆเนาะแรงวานนี่แต่บ่แห้งปานใดแต่ยังพอสังเกตเห็นไข่อยู่จ้ะ
มี พอดี ดินชุ่มๆขุดง่าย ด
อืมีไปทางพี่บอกเคน เดี๋ยวเด้อ พี่พี่ ไปทางไหนแล้วบัดนี้
ว้ามันเข้าเงาปาล์มผมอะ รูแรกแหกหมานกันดูเป็นอะไร ฮึบฮึบ โอ้ยเสียมเขาคมอยู่ละ อืม
หืมเขา เหงาปามเก่าอีหลี มากับน้องอิ๋ว
แม่นบ่ฮะแม่นบ่ฮะ
แม่น
เห็นปีกแล้ว ลึกปานไหน เห็นปีกแล้ว
ขุดมือฝากน้องอันดา
ตัวแรกแหกหมาน
นี่จ้ะ
ด
เด
ี
ตัวเดียวบ่
ยังบ่เข้าคู่บ่
ยังตัวเดียว ถมคนเด้อบัดนี้เด้อจะหน่อยเพิ่นทำงานเพิ่นสิตก
ขุดแล้วก็ต้องถมนำเด้อ
ขออนุญาต
มาได้เด้อ ไปหูใหม่กันต่อ ติดขุดอยู่พูดโอ้ย นี่โอเคขุดมาได้ตัวนึง
ติ๊กก็ได้
ตัวปักไง
มองตื้นตื้นโอ้ตัวอ้วนมากเลยโอ้
ตัวอ้วน ได้
นี่ดิ
เจอเลย
เจอเลยตื้นตื้นนี่คืบเดียว จุ๊บ
ตัวอ้วนขนาดแถวนี้ตัวอ้วน
ขุดไปฝากน้องอันดาเมนูที่ นางชอบนั่นน่ะบอกแค่แม่นบอกไว้
นี่บ่
แม่นบ่
ใส่มดบ่ น่าสิเน้น
เปิดเบิ่งกันเด้อ
เปิดเบิ่ง
อันนี้หูแพรวเพิ่นนี่
เด
แม่นอีหลี
ชึบชึบ แต่ละลูกก็บอกมาได้เลยนะเห็นดุกดิกแล้วดุกดิกแล้ว เห็นดุกดิกแล้ว
เดี๋ยว ถึงแล้ว
นี่ก้นดำดำ
เนี่ย
นี่โอ
โอ้
้
ตัวเดียวก็ ตัวเดียว
ถมถมถมหาอีกหาอีก เจออีกแล้ว
โอ้ เอามาแล้วเป็นถ้ำเลยใช่ไหม
<laughs>
เลี้ยวซิกแซกโอเคเลย
สิลึกแท้
โอ้ถึงแล้ว
บ่
เด้
อืมนี่ นี่เห็นหลังดำๆ แบบนี้ก็ขุดง่ายตัวมันตัวแบบนี้
ตัวเดียวเกาะตัวสองเหมือนมีเหมือนจิ้มโดนอะไรเดี๋ยวเด้อ
ตัวเดียวบ่ มีคู่บะ
จัก โอ้ยบ่แม่นคือขี้
<laughs>
<laughs>
คือขี้เพื่อน
เราต้องถุงแบบนี้
ไป เดินหาเรื่อยๆ เจออีกแล้วพุ่นน่ะเพิ่นเอ็ดไว้นี่บ่สังเกตดีๆนี่บ่เป็นบ่รู้เลยเด้นี่เนาะ มันดี อ๋อทุบเป็นถ้ำเลยแท้สติ๊ก
<laughs> อ่ะ เรียวมา ลองใต้ดินนังวะ โอ้
โอ้
ลึกแบบนี้ เสี่ยงขุดบ่อ ถึงหรือตัน พี่น้องเคยเป็นปะ ขุด
หาหูบ่เจอเลย
หารูบ่เจอ เศร้าเลย พอมือใหม่เพิ่งจะทำใหม่เลยรู ปะนะ
พอแห้ง ใกล้แล้ว
แล้วจะรู้อีดีด้วยเนาะ
ใกล้แล้วบ่
จัก นี่
เด้เด้ เทื่อใกล้สิฮอดแล้วถอดใจก่อนเนาะคนขุด นี่
ตัวใหญ่อยู่นะเดี๋ยว ลึบตัวเดียว
ตัวเดียว
พี่น้องไม่ต้องห่วงเด้อสติ๊กยกกับสติ๊กใส่ถุงมือจ้ะ
<laughs>
ถ้ารูเปิดเขาก็สิบคุดเนาะ
นี่รูเปิดคือรูที่เพิ่นบ่ได้ ปิดปากรูไว้นั่นแหละมันคือรูเปิด
แบบนั้นเนี่ยมันชอบมี ที่เก็บอยู่เลยนะ
<laughs>
ขุดซอยกันเด้อเอาคนละเสียม
อุปกรณ์คนละอัน ลุยลุย นี่ครับ แนะนำรูที่เพิ่นเปิดแบบนี้นี่ เป็นรูจงโป่งอยู่แบบนี้ หาสิบคุดเพราะมันเสี่ยงที่จะมี ทั้งตะขาบมีกิ้งกือ มีตัว ที่ไม่ใช่จิโร่หรือจิโป่มเข้าไปอยู่ สัตว์มีพิษได้ นี่เราหารูแบบนี้นี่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 รูที่เพิ่นปิดไว้
นี่
เพิ่นสิปิดไว้แบบนี้
แบบนี้เลยมี ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ มาทุกทำเพิ่นไปทางไหน
ไปพี่ พี่บอกเกมานั่งฟังพี่
หมุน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 
โอเค
ขุดตามรูไปเรื่อยๆ
บางทีก็คุดไปคุดมาก็ตันนะ
เพิ่นเอ็ดรูซิกแซก
<laughs>
เอ็ดหลอก
อึดหลอกฉลาดแสดงว่าตัวนั้น นี่ถึงแล้ว จุ๊บ
ดี
เอ๊ะเอ๊ะยันมือสติ๊ก อุ้ยตัวอ้วนมาก
ตัวอ้วนได้แถวนี้
แสดงว่ามีไข่แน่เลยแบบนี้ครู
ตัวอ้วนตัวปุ๊อยู่
มีคู่ไหม
ไปไป
ไม่มีคู่อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย
หาต่อหาต่อ สังเกตดีๆ เทนิส แพรวน้อยๆหนึ่งเนาะบริเวณเป็นเป็นขุยขึ้นมา เป็นเป็นน้อยๆนี่
แม่นจ้ะต้องสังเกตดีๆ นี่เนี่ยแม่นบอก เดี๋ยวมึงดูไปตามพี่ นั่นแหละ นี่แน่ มีไหม
ไม่มี
บ่มีบ่แม่น วิธีหาต้องเอฟแบบนี้บอกเคนทามีค่ะ เอฟแบบนี้ ชิคหาแบบนี้ โอ้แม่น <laughs> โอ้แม่นจักงูกี่งู
ฮ่าฮ่า เรียกแต่หู หูเดียวนี่
ใจละ อันนี้ก็จะบอกนะบ่แม่นอีกโอ้ยแม่นแม่น
มีอีกไหม ตัวนี้ก็เหมือนแม่นแต่บ่แม่นนะ
บ่แม่น
ข่อยมด นี่ดิหูมด
บ่ โอ้ลึกเอาเรื่องอยู่
อ่า เจอของแล้ว
เจอของแล้วโอ้เจอแล้วเจอแล้ว เจอตัวแล้ว ดี
หากันต่อ หอยนี่ใหญ่แท้ทติ๊ก
ไปตะลึกทะละ
มันรุ่นกันดิ
หืม
สายหูอีกบ่
แย่ มานี่
มีสองหู
โอ้ ไปพี่
เลือกเอาเสียหูใด
เอา เอาพี่ก่อน จำช่อยหน่อยเด้อ แยกนั่นยังมีอีกหนึ่งรู
ฉลาดเด้ตัวนี้
รูโลกเหรออยู่ไหน
มันไม่หรอก
นี่เจอแล้ว
เฮ้ยเจอมาถือ มาถึงทางมันมีสองตัวใช่ปะ
สงสัยเดี๋ยวค่อยตามดูนั้น อ้วนขนาดเลยบอกเคเมืองทองนี่ ไข่
เห็นไหม
แสดงว่าแบบนี้ต้องมีคู่
พันเฮาตัวจักบาทตัวสองบาทผู้ใด
ตัวสอง
ขายตัวสองบาทผู้ใดบ้านเฮา
ตัวเท่าไหร่ก็บ่ขายสติ๊กให้
ยากเนาะ
มันพูดยาก
สองบาทก็พอนั่นให้เพิ่นดอก
แม่
ที่มีบ่อีหูเฮ
โอ้โหนี่เป็นตะลึกเททามีนี่
ยอมแพ้ซะก่อนแหละ
ว่ามี
ลองมีไป น้องอิ๋วก็มากู ขุดกันอยู่ ข้างหลังเป็นหนองน้ำ นะ มาแข่งกันแข่งกันใครได้หลายกว่ากัน
แข่งกันเด้อ สองเสียมคือกัน โอ้
ลึกอีกแล้ว ไม่กินเห็นน้ำก็ได้ เห็นน้ำนะอยากหาแต่ปลา
อืม ถือ
ป้าสติโพดโพแท้ โพดโพบกโมปักแตง
อ้าวเคน สติ๊กสิบ่ได้ยกธงขาวซะบ่
ลึกแท้
สิซ่อนตัวอยู่โอ้ยถึงแล้ว
เจอแล้วเกือบถอดใจ ฮึบ
น่ะ ทางผู้เพิ่นว่า
ฮึบ ดี
อ้วนๆคล่อง
ตัวอ้วน เห็นหนองน้ำแล้วอยากหาปลา
ถมแบบนี้
เป็นตาปลาหลายเนาะ หนองน้ำแบบนี้
มันสิหลอนเบิ่งเพิ่นปลูกต้นท่อมไว้อ้อมนึงน่ะนะ
ต้นกระท่อมมีต้นใหญ่ๆ
อย่าไปใกล้ของเพิ่นนะ
นะ เป็นอย่างดอก กินโลดเขาเจ้าวะ รุ่นนี้ฮะ ต้นหาวเสาเฮือนปานนี้
เบิ่งเขาน้องอิวบ่
อืม
โตแล้ว
ดีเดี๋ยวได้หลายแล้ว นะ หาเข้ามาได้แป๊บเดียวนึงไปลุยต่อ
ทุกโตเลยเด้อบ่มีโตตันเลย
ป๊อปอายไทยแลนด์เขากินใบทอมบำรุงกำลัง
หมอทาน
วาซาน
อันนี้อันนี้
<laughs> เป็นป๊อปอายไทยแลนด์บ่
แม่นบ่นี่โอ้ยบ่แม่นข่อยมุดโอ้ยดูแม่นโอ้ยข่อยมุด
ดิมึงต้นใหญ่ดีป่ะนะเขียนน้ำ สะ สะบริษัท มันเป็นของบริษัท จ้าเขาเพิ่นปล่อยเลี้ยงบ่แบบนี้
เลี้ยงแบบนั้นนะ
ปล่อยเลี้ยงเขาเจ้ากัดไว้ เอาเบ็ดมาซิดแล้วแบบนี้เห็นน้องน้ำบ่ได้เด้อนี่ เห็นน้องน้ำแล้วอยากเปียกรถ
ที่แน่ๆก็คือไปเจอไส้เดือนกับเก็บไหมแน่นี่
ขึ้นไส้เดือนนำเพื่อไปหาซิดปลา ระหว่างรอเห็ดออกชุดใหม่
รอกล้องซ่อมเซ็ตนำจ้ะ
ครับ
พี่น้องให้ถามว่าสติ๊กคือบ่เมื่อเกี่ยวเข่าเข่าสติ๊กยังบ่แก่กับอีกอย่างสติ๊กต้องรอกล้องก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า
รอกล้องกล้องยังบ่เสร็จอยู่
ส่ง ส่งซ่อมอยู่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เพิ่นว่าเจ็ดถึงสิบวัน
ถ้าว่าเขาเมื่อก่อนเขาโทรให้มันนัดมาเอา
เราก็ต้องได้เดินทางกลับมาอีกมันไกลครับก็เลยรอเทีเดียวเลยมาลุยกันต่อ
แม่
อ๋อผลึกเทสติก คิดดีแล้วบ่
คิดดีละ
มัน เห็นไข่
คอดแบบนี้
มันขุดขี้ดินออกมาเยอะ
มันเหมือนจะลึก
เหมือนมันจะลึก
มันอาจจะอยู่หลายตัวก็ได้
แต่เสียงเขาคมนะ
คมก็บ่อยากสู้แล้วหากปาล์มหลายปัน ได้แล้ว เดี๋ยวมันหาย
หายไปหรือยัง ซิกแซกไปตามรากปาล์มนี่กัน ทำให้เราหาไปเจอได้เนาะ
แม่น
เรียบร้อยหายไปแล้ว
อืมเจอแล้วเจอแล้วเจอตัว
เจอตัวพอดีเนาะ
จ้ะ
คือมีสองตัวเด้อเบิ่งดีๆบ่เคนได้เมื่อกี้สองตัว
มันห่าง มันมี สองเลยติ
เข้าคู่
โอ้
ตัวน้อยเพิ่นจะอยู่ข้างบน
อืมตัวน้อย
ตัวใหญ่ไปอยู่ข้างล่างบ่นี่ บ่มี
บ่มีว่ะเคนตัวเดียว ตันจ้อยดิ
หาต่อหาต่อ
บสมบสมไขวเลยเนาะ
ผสมควายใหญ่นะ มา
มีสองไขวติดกัน
ชุบ
ไปถึงก่อนกันฮึบฮึบ
โอ้โหบอกเขตคือ
ฮึบ ฮึบ
งูพลึกแท้
คือกันแหละผู้ ตะกระดิกลงผู้ โอ้ยถึงแล้ว
ป่าจะมาถึงอยู่
<laughs> ถึงแล้วเด้อถึงแล้วเด้อ ถึงแล้วเด้อถึงแล้วเด้อ ติ๊กชนะเด้อนี่เด้
โอเคก็ถึงแล้วโอ้ย
ฮ่า ตัวเดียวบ่เนาะ ตัวเดียว แต่มันมีสองหูเลย อีกหูหนึ่งมันไปพี่ หูหลอกแหละ
งูเดียวตัวพักใหญ่คือกัน ลงไป
ปิ้ว มีสองตัวบ่ โอ้ไม่เพิ่นบัดนี้
ตำป่น
ทอดแล้วน้องอันดาค่ะ
นอนทอดเลย ได้หน่อยๆแล้วตำป่นเอา <laughs>
จะลอกของบ่ค่อยลึกหรอกจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ไข่มันหันอยากหายาก
หลายคนคุดเอาง่ายๆคนคุดมดแถวนี้ฮะแต่มันก็มีมาเรื่อยๆ
มันมีคนมาขุดก่อนเฮาจ้ะ แต่มันหักบ่ค่อยหลายหนนะแบบมันบ่ติดติดกันหนนะ
พากันกลับมาถึงบ้านแล้วนี่มาเบิ่งผลงานของสติ๊ก
พี่เด้อขวดบอเคนค่ะเก้าสิบสองตัวค่ะ
<laughs>
อย่ามันโดดออก
ฮึบ ฮึบ
อ๋อเปิดยากแค่ละ
แน่นแน่น งาแน่น ฮึบ โอ้โหโอ้
อืม
โห
เต็มพง
ตายมีแต่ดิน มันไต่ขึ้นเชือกแล้ว
ยังไม่หมดจ้า
มีแซมนิดน้อยของบางเพียนอีกนี่นี่
บ้า โอ้ยังยัง ดี นี่ที่สติ๊กได้ อะ เสียงที่นาย อืมบ่มีบอลปาดบ่
บ่มี
อ่ะเดี๋ยวเขาปาดไปเลย
ปาดด้วยแหละ น่ะโอ้
รวมกันได้หลายอยู่ตัวนี้ จ้ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแต่เราต้องล้างแบบนี้ก่อนหลายๆน้ำจ้ะล้างเพื่อให้ทรายที่อยู่นำ เกาะตาม
ปีกตามแข้งตามขาเนาะ
เพิ่นได้รุดจ้ะบ่ซั่นเลยแงะ หรือว่าเวลาเรากินมันสิย่ำถึกทรายอ่ะเดี๋ยวสาวติ๊กซีเอสให้เบิ่งจักโตด้วยจ้ะ ล้างจากน้ำก่อนบ่เคนอ่ะพี่
ทยอยขุดมาเรื่อยๆ แล้วก็ที่แช่ช่องฟิตเมื่อทอดให้น้องอันดา ตำป่นกระแซบ
เอาไปลวกก่อนจ้ะเฮ็ดแบบนี้แล้วแล้วเอาไปลวกแล้วก็แช่ฟิตถ้าเราเอาถ้าเราทำความสะอาดแล้วเอาไปแช่ฟิตเลยตัวมันสีดำ ต้องเอาไปลวกก่อนเด้อจ้ะ นี่
อยู่ได้นาน
ดึงตูดแบบนี้ เอาขี้มันออกหรือเอาไส้มันออกจ้ะมันจะเป็นเส้นอยู่นี่นี่ นี่นี่ แล้วก็มีตรงคอนี่อีกจ้ะนี่
ดำๆฮะ
ดำๆตรงคอนี่เด้
ดี
นี่เอาออก
นี่แหละแค่นี้
นี่แหละ
เด็ดปีกหักแข้งที่มันเพิ่นเป็นหนามๆออกเนาะ
จ้านี่ที่เป็นขาดีดๆนี่เวลาเรากินมันจะบ่เกี่ยว เกาะคอหรือว่าติดน้ำ เหงือกน้ำหยางเฮาน้ำแขวเฮามันกินแล้วมันกินยากจะต้องเอาออกด้วยนี่ค่ะ
นี่
ฉันติดกับสล่างแบบนี้ก็จักสี่สร้างหาน้ำพอแหละแล้วก็สิเอ็ดแบบนี้
ทำให้ ให้พี่น้องเบิ่งเผื่อพี่น้อง หลายคนเนาะอยากกินแต่เขามีขายแล้วก็ไม่รู้วิธีการ
พอรู้วิธี แม่น
ครัวของเพื่อนโอ้ยตัวนี้
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ขนาดเลยเนาะ เนาะ
แต่ละตัวพวก
ลึก
ใหญ่อีหลี
เป็นบางอย่างเนี่ยกินแล้วสะสมไว้บาดเมื่อเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้าเราติ๊กอยากกินเมนูแต่ว่าหากไว้กินพร้อมน้องอันดาทั้งทอดแล้วก็แกงใส่บวบแซ่บแซ่บด้วยจ้ะแกงใส่ปลาแกงใส่บวบเป็นเมนูที่อิจะโลแบบนี้เลย
ครับผม นี่ อร่อยอร่อยเดี๋ยวก็จะหาเพิ่มเรื่อยๆอยู่ดอกครับซัมซาเฮากลับบ้านเนาะ
ตัวใหญ่เนาะบอกกินเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่คุดกะสะใจดินทรายมันดี
<laughs>
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเถอะครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า